กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่กับผมนะ พาพิภพไททันเนี่ย มา store ไทยแล้วนะครับมาไวมากเนี่ยได้เล่นเกมใหม่ส่งท้ายปีกันแล้วเนี่ยเพราะมันเพิ่งเข้า เอ็กซ์ เซเว่น เกมไปเนี่ยแล้วก็มาโผล่ store ไทยแล้วนะวันนี้วันแรกก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง top up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซโลคาบา พับจีฟรีไฟเอาเวอร์ชันทุกวันของไคเซอร์เกนชินแพ็กจักรวาลแรงล็อกทุกเวอร์ชันนะฝากด้วยสัตว์เซเว่นไนท์กิจกรรมใหม่มาแล้วนะรับเติมทุกแพ็คเลยนะแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางนะตู้ใหม่มาแล้ววูคองนะ ลิง โคตรเทพเก่งมากนะใครทำ สี่หก ก็เติมของร้านเราได้แล้วก็ไปดูได้เว็บไซต์หลักของเรานะ โอท็อปอัพ ดอท คอม รับเติมเกมอะไรบ้างใหญ่ๆมีหมดทุกเกมใน store ไทยนะแล้วก็แพ็คเกมบอลต่างๆเพียบเลยสงสัยเกมไหนที่ท่านเล่นอยู่ทักมาได้เลยที่ ไลน์ แอดและ Facebook ตามนี้เลยนะฮะ ว่ารับเติมเกมไหนบ้างครับพี่อะไรเงี้ยแอดมินเราใจดีครับปรึกษาได้ตลอดนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพในการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ โคตรดีใจนะครับมาเฉย ว่าใน เอ็กซ์ เซเว่น เกมมัน มันเป็นภาษาจีนด้วยผสมอันนี้แบบไม่ต้องเลยนะภาษาอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่เลย ใครจะรีดีก็ไม่แน่ใจนะ เข้ามามันไม่เห็นมีให้เลือกเซิร์ฟเลยท่านเออ ผมอยู่เซิร์ฟไหนอะ เดี๋ยวต้องดูว่าเราอยู่เซิร์ฟไหนนะ อืมเดี๋ยวเจอกันใน stream แน่นอนนะ มา store ไทยเรียบร้อย ใครจะเติมก็แพ็คครั้งแรกได้นะครับ สบายสบายเก่งๆก็น่าจะเป็นพระเอกนี่แหละ <laughs> เออแต่ตอน เอ็กซ์ เซเว่น เกมผมได้ ตัวอะไรไม่รู้นะก็ พอคืออยู่นะ แต่ไม่เกลือนะแต่ว่า store ไทยนี่ไม่รู้จะได้เกลือไหมแต่ตอนนั้นผมได้ตัวทองสองตัวเลยนะ ในรูเดียวกันนะ ไม่รู้โค้ดแจกจะใช้ได้ไหมผมจะลองใส่ดูนะ จุดรีเดี๋ยวดูการรีตรงไหนนะตอนนี้ต้องหนึ่งขีดสามก่อนจะคูณสอง มีสคริปต์ข้ามได้นะครับ ไอ้ตัวเห็นไททันยักษ์แล้วแม่งตลกดีว่ะ อืมการ์ตูนผมไม่เคยดูนะ เห็นแต่ว่ามันไปแจมเกมนู้นเกมนี้เยอะมากเลยนะครับผม อันนี้มีเกมของมันมาแล้วนะ เปิดตัวจีนแป๊บเดียวนะเข้า store ไทยแล้ว สวยจัดนะ เดี๋ยวรอดูด้วยว่าจะมีภาษาไทยไหมนะเนี่ยมาแล้วคูณสามเอ้ยคูณสองอย่างไวนะตุยตุยเนี่ยมียักษ์ลงพุงด้วยว่ะ จะได้มีเกมเล่นส่งท้ายปีแล้วนะครับผม เงียบเหงามานานแล้วเรา เดี๋ยวดูว่า store ไทยมันแพ็คเติมตัวไหนนะครับ แต่น่าจะเป็นตัวเก่งนะผมว่า ออกได้ไหมอ่า ออกได้แล้วนะครับผม ประมาณหนึ่งขีดสี่ขีดสามนี่แหละ เดี๋ยวลอง นี่ไง ที่ใส่โค้ด โอ้ นี่ปรับภาพสูงสุดได้แล้ว ภาษาไทยไม่มีนะไม่เห็นมีอังกฤษนะมีแต่ภาษาอังกฤษ เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว อ๋อไม่มีครับผม มีแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับผม ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ชิวๆ ผูบัญชีอันนี้นะ ใส่โค้ดตรงนี้นะ ผมจะลองใส่ดูก่อนนะ มีโค้ดเดียวเนี่ย อ้าวศึกได้ โอ้ย มีโค้ดเดียวจะแจกโค้ดเยอะนะฮะ นี่ ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวพระเอกหรือเปล่าเนี่ย เอสแปดร้อยตั้งตัวได้อยู่นะ มีอยู่โค้ดเดียวตอนนี้ใส่ไปก่อน ใช้ได้ว่ะนึกว่าใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปหาเพจเอา เดี๋ยวดูก่อนว่าเราอยู่เซิร์ฟไหนนะเช็คตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยมีมันมีบอกว่าท่าน อ๋อเซิร์ฟเวอร์ Cloud C Clip นี่ เซิร์ฟเวอร์นี้ Cloud C Clip ล่าสุดเลย เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่มันจะบอกเซิร์ฟไหมคะดูนะเออเดี๋ยวค่อยนะก็แล้วกัน ไปก่อนดีกว่า ไม่รู้มันเลือกเซิร์ฟก่อนเข้าเกมยังไงนะหรือว่าต้องออกไปรอบนึงก่อนนะ ลองไหมเผื่อคุณอยากรู้ ออกไปก่อนรอบนึง ดูดิมันจะให้ดูเซิร์ฟไหมพอตอนเข้ามามันก็ถีบให้มาอัตโนมัติเลยนี่ไง ต้องออกรอบนึงครับผมนี่ จะได้รู้ว่าอยู่เซิร์ฟไหนนะครับ อ้าวมีเซิร์ฟเดียวเหรอ มีสองเซิร์ฟนะ มีสองเซิร์ฟ เปิดสองเซิร์ฟนะครับผม ต้องให้ทุกคนเลือกเอาจะเล่นเซิร์ฟไหนนะ ค่อยตกลงใหม่ทีนึง ไปก่อน อ้าว ผมจะบู๊ทำไมวะ เออ อ๋อกระเป๋ามันยังไม่เปิดนี่มาเราต้องไปก่อน กระเป๋าไม่เปิด กาชาเปิดแล้ว เอ้ยยังไม่เปิดต้องหนึ่งขีดหกครับผม ยังไงก็ต้องเล่นอยู่ดีครับหนึ่งขีดหกนี่จบอันนี้ อ่าแล้วกระเป๋าจะไปเปิดเศษได้ที่มันแจกมาจากโค้ดแจกก็ ต้องเลเวลเจ็ดก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมลงคลิปเสร็จเอ่อไปหาอะไรกินเสร็จ อาบน้ำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวมา stream แน่นอนในวันนี้ เปิดแล้วนี่ไง โอ้โหแจกเบื้องต้นสิบห้าใบ รีได้เลยนะท่าน หรือว่าจะ เปิดเอาตัวซ้ำที่แจกมาก็ได้นะจะได้มีดาวนะ โอ้โหดูฉากเปิดกระชา โคตรนานเฮ้ยมาว่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย อามิน ชิบหาย ต้องให้เทพเจ้าเจ้าแม่เทลิสอย่างคิตตี้ลองหาเทียดูนะเนี่ย โอ้ผมแม่งเผาฟ้าเต็มเลยวะ ไม่เป็นไรนะครับลองดูก่อน เฮ้ยแต่ตัวนี้มันเท่นะครับ ตั้งชื่อไปนะครับผม <coughs> ไม่น่าใช่ตัวแจกนะเพราะสิบสิบโล ใช่ปะวะ ถ้าได้ตัวเดียวกับผมก็บอกด้วยนะ ว่าจะต้องเปิดโลที่สองหรือเปล่า แล้วมันอยู่หน้าด้วยเฮ้ย เหมือนไหมวะท่าน แต่ตัวเก่าผมเป็นตัวผู้หญิงนะอันนี้เป็นผู้ชายด้วยนะ หรือว่าได้กันทุกคนเนี่ยตัวเนี้ยถ้าได้กันบอกกันด้วยนะ เฮ้ยเป็นตัวฮิวด้วยเว้ยเฮ้ย ทำไมมัน ไปอยู่ข้างหน้า เอามาอยู่หลังได้ไหม เอานี่ไปตายแทนนะ น้องอามิน เดี๋ยวค่อยไปแปลกระชาเอานะครับ เอ้ยไม่ใช่แปล skill <laughs> ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับจะปีใหม่แล้วขอเดินทางปลอดภัยทุกท่านเลยนะ มันเด้งเลือดให้ตัวมันเองกับ buff ดาบหรือเปล่านะ เห็นมีดาบบนหัว มี story ครับจบแล้วได้ของ อีกสิบใบโอ้ยสองขีดสิบนะฮะ <laughs> แต่มันก็เร็วอยู่นะแป๊บแป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมจะสังเกตตัวละครก่อนนะ งานดีมากปรับสุดภาพสวยเลย ไอเนี่ยเพจตีหมู ยิงเหมือนติดห้ามฮิวนะ แต่ดูอันติ ใครบัฟดาบวะ มีคนบัฟดาบนะเดี๋ยว ผมดูก่อนตัวไหนนะ พอกดคูณสองก็สังเกตลำบากแล้วไงเนี่ย มีติดห้ามฮิวนะ ยังไม่อัพเวลเลยนะปล่อยไปก่อน นี่ไง เห็นไหม มันบัฟดาบด้วยนะครับสามตัว โอ้อย่างนี้เทียก็ดีอยู่แล้วนะตัวนี้ถ้าผมได้ ตัวนี้มานะครับ สบายเลย เอาแล้วครับสิบใบจากนี้ได้ไหมเอ่ย นี่ไง ไม่ได้ครับต้องทำ quest พวกนี้ให้หมดนะ เป็นตัวในเนื้อเรื่องด้วยที่ผมได้มานะเท่ด้วยนะหัวทองนะชอบอยู่แล้ว ชอบอยู่แล้วหัวทองทองนะ แต่ก่อนผมเคยกัดสีผมตอนทำผับ สีเขียวสีม่วงสีอะไรไม่ชอบเลยนะผมชอบสีสีที่ผมชอบคือสีไอ้เนี่ย สีแบบขาวขาวขุ่นๆนะ ควันบุหรี่นะครับขาวขุ่นนะไม่ใช่ขาวจั๊วคนงอกหัวงอกนะ จะดูแลรักษายากต้องทำบ่อยๆนะ ผมมันงอกขึ้นทุกวันเนาะ ลำบาก ทำทีเดียวผมก็เสียเลยนะ ก็เลยทำแบบสีง่ายๆไฮไลท์ดีกว่า อ่าไปต่อนะรางวัลออนไลน์ เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จน่าจะ ได้อีกห้าใบเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะครับผม อ่า ดูว่าเวลเจ็ดหรือยังนะครับ ยังเลยครับผมเวรกรรมกระเป๋ายังไม่เปิดนะ <laughs> เอาเศษตัวละครที่แจกมาไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใน stream เนาะเรียนดูไปก่อนเรื่อยๆครับ ใครไม่ชอบตัวที่ผมได้ก็รีเลยก็ได้ครับ ถ้าได้ตัวเดียวกันก็โอเคนะ เก่งอยู่นะ เนี่ยดูก็ดูนะ ถ้าไม่ตายมัน มัน buff นะฮะมีดาบบนหัวขึ้นมาด้วย เด้งเลือดด้วย แต่ถ้ากดวาง auto มันให้ไปอยู่หน้าผมงง เออ ให้ไปอยู่หน้าเลยเดี๋ยวดูอ่ะ เนี่ยมันโดนโบก โบกก่อนใครเลยครับ แต่ไม่เป็นไรอยู่หน้าก็ได้เพราะมันมีเด้งเลือดนะครับ เด้งบัฟดาบ เอาเอาสองขีดสิบไปเลย อืม จะได้รู้ไปเลยว่าสิบใบได้อะไรครับ แต่มันดูอย่างนี้มันดูลำบากนะครับ เนี่ยมันไม่ได้เลือก skill เองมันเป็น auto นะ สังเกตลำบาก อันนี้เป้าเดียว มีโล่นะครับ ไอ้ผู้หญิงก็แทนที่จะอยู่หน้านะมีมีโล่นะ ผมจัดถูกแล้ว แต่พอจัด auto มันให้นี่ไปอยู่หน้านะ เหมือนจะมีเกาะแตกด้วยนะแก เวลเจ็ดแล้วครับเอ เดี๋ยวเราเอาถึงด่านสองขีดสิบเลย เวลเจ็ดแล้วไปเอาตัวเศษออกมาใช้ เดี๋ยวไป stream นะ เจาะรายละเอียดกันยาวๆนะ ตัวไหนทำอะไรได้บ้างเหมาะกับ tier ไหนดีอะไรเงี้ย โอ้โห ยังไม่ได้อัพเลยเลยนะเนี่ย เอาแล้วครับผมสองขีดสิบแล้วนะฮะ สิบใบกระชาต้องเป็นของเรา อืมบอสมามาสามโอ้ยเอ้าล่วงเลย <laughs> มา เปิดแล้ว นี่ เติมครั้งแรกเป็นเจ๊คนนี้ครับผม มิคาสะนะฮะไม่ใช่พระเอกว่ะ น่าจะเก่งครับตัวนี้ เติมได้เลยนะสโตร์ไทย แต่เราไม่เติมนะ โอ้โหกิจกรรม เพียบเลยนะเดี๋ยวไปทำกัน เติมอีกเก้าสิบเอ็ดบาทโคตรเทพเลยนะทรัพยากรเติม อ่า กิจกรรมเจ็ดวันสโตร์ไทย นี่เบนิฟิช มีแจกอะไรก่อนไหม แจกมาสองใบนะผมให้สาม อันนี้ กดมาได้ครับ จะเอาแต้มเพชรเปิดได้นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ เงินซื้อไปก่อน ของฟรีไว้ก่อน อ่า อีเวนต์นะครับ อ๋ออีเวนต์นี่ โอ้โหเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะจังวะ เพชรสองร้อยซื้อได้อีกนะครับ ซื้อได้อีกอ่ะจะได้เปิดไปเลย เซิร์ฟนี้ โอ้โหเขาจะรีบไปไหนอะสองหมื่นเจ็ดผมหมื่นเดียวอยู่เลย <laughs> ป้าดสองดาวแดงมีคาสะสายเติมนี่ว่า เวลร้อยเขารีบไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ามีละสิบสองใช่ไหม เดทตัวนี้เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับ ชื่ออะไรไว้ตัวนี้ อ่ามีเศษม่วงเลือกได้นะครับไม่ต้องเลือก แน่ใจก่อนค่อยเลือกนะครับ แล้วก็ ตรงไหนที่เราจะรับสิบใบตะกี้ครับผม มีพันใบนะครับ ตรงไหนวะนี่เหรอ เออนี่ไง ได้แล้วครับท่านเปิด อ่าพันใบเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมใน stream แล้วกัน เอา <laughs> งงเลยหาที่เปิดไม่เจอ เอาแล้วครับยี่สิบสองใบเนี่ย มันต้องได้สองตัวดีครับท่าน เฮ้ย กาชามันมาง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย ชาชานะครับ เรทดีอยู่นะ แต่จะเปิดอีกจะได้ไหมเนี่ย ไม่อยาก skip ไงกลัวได้ตัวกาก เราต้องหาตัวม่วงทำดาวผสมกันเนี่ย เฮ้ย เอา ได้ตัวซ้ำแล้วงานนี้ ได้สองตัวในโลเดียวกันด้วยอ้าวตัวแจกอีกหนึ่งตัว สองดาวเลยงานนี้ ดวงเชิงมาครับท่าน เดี๋ยวผมไปดูดิมันทำดาวได้ปะวะ ยากป่ะวะ เออเอาไป ดวงจะมาก็มาเนี่ย ผมก็ยังบอกเลยว่าให้เปิดให้ได้ตัวซ้ำนะ ดูยังไงว่าแท้งไม่ใช่แท้งเดี๋ยวอันนี้ เอส พี ที นะมันคือซับ ฮิวบัฟเนี่ยมันเขียนบอกเลย แล้วทำดาวก็ นี่ไง อันนี้อาวุธประจำตัว Accent นี่ไง อ๋อต้องมีธาตุน้ำสี่โอ้โหนะ ก็โอเคนะอันนี้ ซับนะอันนี้เขียนไว้ เอ ที เค เลเกต แล้วไอ้นี่อ่ะ ตัวไหนวะ ตัวนี้แหละ เอ ที เค debuff เอ เอส แอล ที คือสายดาบแหละผมว่านะ อันนี้ซับ เอ เอส แอล ที สายดาบนะ แล้วแทงคือ จี ยู นิเวศป่าวะ โอ้ต่อไปศึกษาอีกนาน เอ้า เฮ้ยมาแจกอีเลนมาแล้วนี่ว่านี่ แล้วก็ <laughs> แจกเศษมาด้วยแล้วผมมาได้อีกโอ้โหเหลือเชื่อ เอ เอส แอล ที Damage โอ้ เศษแจกไม่พอได้ผมได้ซ้ำมาอีกอะไรจะ ขนาดวะ ธนูลง นี่ทองลงหมดแล้วนะ ไอตัวม่วงนี้ก็ไม่รู้ใครเก่งบ้างต้องไปเลือกเอา เนี่ยทีมผม เหลือแต่อะไรนะครับ เนี่ยตัวแจกมันก็โอเคนะเนี่ยมันก็ตีของมันอยู่นะห้ามฮิว ใช้ในอารีนาได้ แต่ธนูผมเนี่ยจะกากหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหยิงอะไรวะเนี่ย ติดขวาด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยไปเจอกันใน stream เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ